เบิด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 มาตัก มาตักมาตัก
ให้หลายแนวตัก
ลงเลยเด้ นี่ครับ ออกไป
ตายไปแล้ว
ขึ้นลงไปเลย โอ้สวายปะ สวายสวาย เขาได้ป่ะล่ะใจด้วยล่ะ
นี่ ต้องนี้อย่างน้อยพอ
เย็นใจเย็น ตัดหัวนะ หัวไม่ได้หางกัน
แต่มันเขา
ใส่ยิ่งใส่ยิ่งใส่ ยิ่งเป็นไง
โอ้
เดี๋ยว
ของ
ของขาด
เบ็ดอันนึงของ เบ็ดของเนี่ย
ตักได้ดิ
ตักได้บ่
ระวังเบ็ดของอันนึงอ่ะ
มันจะขาดมันจะขาด เออ
โอ้ไม่เขาไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
โอ้ อะไร โอ้
ขาดเลยนะ นี่ก็ได้
Yes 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 yes
โอเค
yes โอ้ ช็อตเด็ดช็อตเด็ด
ไม้นี่มันตึงนี้
โอ้ย มาเริ่มเทิมเลยพี่น้องครับโชว์กล้องหน่อยโชว์กล้องหน่อยมานี่เลย
ไปเอาไปสู้
โชว์กล้องหน่อย
ใช่ละของกู
มาถือมาได้
ของกูใช่ละ
เบ็ดเสียแล้ว
ทีเด็ดครับทีเด็ดทีเด็ด
ยาสุดไหนบอกเขาเนี่ย
เหยื่อสุดไหนอ่ะ
ข้านเห็ด
ต้องถามเจ้าแหละ
ใช่ละของกูใช่ละอันนึงอ่ะ
เอาไปแล้วเอาไปแปลพุ่น แปลพุ่นแปลพุ่น
ไปไปไหนก็ไป
นี่ละ
เห็นว่ากล้องนะ
เห็นป่ะเห็นป่ะ
เดี๋ยว
เอาอ่องแน่ละบาทเนี่ย
เอากับมัน
ฮะ
กระสังมาใส่ตัว
ลงล่างบ่
โอ้ย
มันเป็นเงียงเด้อ
ยังควายรถ
ไปรถโคก นี่มั้งโชว์ด้วยไว้ใช่แล้ว
พูด
ปึ้ง
มันมากินปลาหน่อยถูกปะ เขาไปปลายังไง
ไหวไหม ไหวมาแบบไหนวะ
เอาไว้ตาทำปะ
มัน นั่นกูได้ปลาปึ้ง
ตาบ่ความ สบายแหละ
มันมีจุดตัวปลาปึ้ง ผมลืมออกไฟไหม ไปกันเลย
เขาเลิกปะเขาเลิกเอาชิ้น
ไม่เด็ดเบอร์นี่
จับได้ปะ
ไม่ต้องห่วงหรอก จิ้ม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 
งานปะ
บักปึ้ง
โอ้เป๊ะเป๊ะเป๊ะแต่ว่า
ท้องอืดเลย กินอิ่มไร
นั่นน่ะ
มึงเห็นปะ มึงจับไป
ร้อยเป็นแท้เป็นแท้มันก็ต้องกิน เดี๋ยวเห็นมันกินป้าเป็นฝูง
กินหนังปากมัน
คีบตัวเบ็ดไหม
ไปเบ็ดนะ
เข้าไปได้
บ่อน กินหนังปากมันต้นมันอยู่
ติดหมองเหนียวมันเหรอ
โอ้เอากิน
มันมีไฟบ่
ไปอยู่เทิงรถ
ไป
มามัน รับมาเลย
เฮ้ย ได้ละ มันร้อนแล้ว
บ่ติดมือผู้อยู่ได้เนาะ
ตัวไปทั้งเดิน
ไปไหมจับไหมจับเลยนะขาดเดี๋ยวขาดเลย
บ่ โอ้ก็เป็นผู้กัน
ก็ถือมองมัน
ออกกับดูเรื่อง ไป หายขึ้น เจ็บไม่เจ็บตัวนั้น
นี่แนวเดี๋ยวละหมูบอนบุยบายบุยบาย
มัดหางไว้นะ
นี่ไงจับเขากิน
เดี๋ยวกระซังไหมจับหางนี่ละแน่นอนที่สุด
ตั้งคิวล่ะ ตั้งเอาได้กูจะเบ็ดหัก
เชือกพวกนี้ติหอยค้างมัน
ใส่ห้าใส่หก
เอาถ่ายรูปกันถ่ายรูปกันนะ ถ่ายรูปให้ช็อตกัน
รูปเด็ดปานกินเรียบเลย
กินรถ